สวัสดีค่ะตาเล่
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 เอาเอาแล้วเอาแล้วเออเอา
เด้อถึงดึงเด้อถึงดึง ดึงดึงเด้อดึงดึง กางเกงมันอยู่ข้างบนบ้านหนนยายเดี๋ยวเอาตัวนี้มาใส่ก่อนไม่ไปใส่อีกตัวนึงเด้อถึงดึงเด้อถึงดึง ยายไปเอากางเกงให้ก่อนนะ
เออเออเออไม่ดูอะไรอ่ะ
โทรศัพท์ยายไลฟ์สดอยู่ตรงนี้นะอยู่อย่าไปทำอย่าทำโทรศัพท์ยายนะ คุยกับป้าเหมียวก่อนนะ
ตุ้ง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  ตุ้งตุ้ง
อันนี้คืออะไรนะ อันนี้คืออะไรนะ
แต่ไม่ที่ของเชีย
เห็นน้องไหมจ๊ะ เห็นน้องไหมจ๊ะ น้องยังเดินไม่ได้เลย
พ่อมีพ่อมีน้องไม่มีรองเท้า
เออน้องไม่มีรองเท้า
พี่ลิน
อืม
พี่ลินอยู่ไหนน่ะ
อยู่โรงเรียนค่ะ อยู่พี่พี่เป็นดรัมเมเยอร์ เห็นไหมใช่ไหมใช่พี่ลินไหม นี่ไง นี่ไง ไป ไป
เออ
โอ้โหนี่ใครจะใส่หมวกนะ อ่ะ หมวกสวยจังเลยสวยจ๋า
พ่อพ่อหนูหน่อย
อ๋อจ้ะ
พี่ลินขอพี่กับพี่
ใครได้เพลงนี้ เฮ้ย พี่ลินไปเล่นเกม พี่ลินไปเล่นเกมกับเพื่อน ใครอ่ะ ใครอ่ะ เฮ้ยมีเครื่องบินโอ้มีเครื่องบินเล็กด้วย มีเครื่องบินเล็กด้วย ได้ไหมเอาเพลงนี้เหรอ เอาไหม เอาไหม
ไม่เอา
ไม่เอาไม่เอาเอาอะไรดีอ่ะ เอาไหนดีคะ อันนี้คืออะไรฮา ฮาโลวีน ฮาโลวีน ว้าว พี่เป็นฮาโลวีน เลือดเต็มเลย ว้าว เดี๋ยวใส่หมวกกัน
เอาแม่
อันนั้นแม่
อันนี้พี่บอย
จ้า
พ่อ
จ้า
จะลงหาที่ตอกก่อน
ฮะหา TikTok ก่อน
อืมเดี๋ยวก่อนที่ตกก่อนทำไม
รู้ด้วยว่าเป็น TikTok
ที่ตก
เอ้ยใช่นี่ไงตำรวจจับคนร้ายใช่ไหม ตำรวจจับโจรจับคนร้าย
เดือน
หมวกวันนี้เราใส่หมวกสีอะไรกันคะเนี่ย เราใส่หมวกสีอะไรกันคะ
ผมไม่ตา
ใส่แว่นตาด้วย ใส่แว่นตาด้วย
น้ำตาด้วย
อืม
อยู่ได้
อืมใส่ถุงเท้าข้างนอกมันเย็นดี ข้างนอกลมเย็นมาก
ได้กิน
อากาศเย็นหนาวมาก
เว้ย มีมีมี มีน้ำแข็ง
รอคุณยายนะคะ
กูบอโดโดดูตาลีลี อยู่มาลีลี
อืม
คนกดเฉย
เฮ้ย หรอแค่ดูเฉยๆใช่ไหม
เราเพื่อนไม่มีกับพลอยเลยอ่ะ
พลอย อ๋อเหรออ๋อโยกแล้วหนุนเพชรโยกแล้วหนุน อ่ะเอา เล่น TikTok เอง อุ๊ยคริสต์มาส โอ้คริสต์มาส
ตามองตา
เออตามองตา
ดูผิดดูผิด ดูผิด พี่ก็กินเกาหลี
มีจริงกับเบลเหรอ เราจะไม่ออก แล้วก็ ทิ้งเออไม่ต้องโพสนะคะ
ควายขาดถือรองเท้าค่ะ
เออ
ควายถอดดุงรองเท้า ควายถอดดุงรองเท้าอ่ะ
ไหนเอาถอดทำไมถุงเท้าเอาใส่ถุงเท้าเองมา ใครจะใส่ถุงเท้าให้ป้าดูใครจะทำเป็นอ่ะ ใส่ไม่เป็นป้าไม่ให้ไปด้วยนะ
ป้าแมวป้าแมวป้าแมวทำให้กระเป๋า
จ๋า โอ้ใช่เลย เลขเจ็ดเซเว่นอ่ะใส่ถุงเท้า อันนี้ถุงเท้าฝั่งขวานะใส่เองนะ อันนี้ฝั่งซ้ายนะจะใส่ได้ไหมลองดู อ่ะฝึกใส่ถุงเท้าฝึกใส่ถุงเท้าด้วยถุงเท้าหนูอยู่ไหนอุ้ย ว้าวรูปอะไร คิตตี้ แมวคิตตี้ อ่ะจับค่ะ
ชุดยีนนะวันนี้
จ้ะสวมนะคะช่วยกันสองข้าง
ถ้าสมมติว่ามันลงใช่ไหมเราต้องใส่
ช่วยกันสองข้างนะคะ
เราต้องใส่ชุดยีนแล้ว
อ้า ว
โอ้ เปลี่ยนชุดยีนแล้ว
ว้าวสวยจังเลย
เกงยีนอยู่นี่ไหมอะ
สวยจังเลย
ของเพชรอยู่ไหน
อ่าของเพชรที่ไหนล่ะ
ของเพชร ของเพชรอยู่นี่ค่ะ
อู้ใครจุ๊บหน้าเต็มเลย
ของเพชรอยู่นี่ค่ะ
ใครจุ๊บหน้าเต็มเลย
อ๋อ
พ่อกับแม่
เอาของเพชรอยู่นี่เหรอคะ
ของเพชร
พ่อกับแม่จุ๊บหนูเหรอ
ไปหาเกงยีนก่อนนะ
แล้วหนูจุ๊บพ่อกับแม่ไหมอ่ะ แม่อะไรนะ แม่อะไรนะ โอ้จะใส่เสื้อเองเลยเหรอ จะใส่เสื้อเองเลยเหรอ โอ้โห ดู
น้องเพชรใส่เสื้อเองเป็นแล้ว
ดึงดึงด้านแขนด้านนี้เอาแขนด้านนี้มาเออโอ้โห
พอเป็นข้างหน้าข้างหน้าของเรือไปส่งให้ที่อยากกินอาหาร
โจ หรอเอาไปให้ใครเอาเป็นกินอาหารนะใครจะกินอาหาร โอ้โหใส่เสื้อเองเป็นได้ด้วยเก่งจังเลยปรบมือด้วย ถุงเท้าก็ใส่ได้แล้ว โอ้โห อ่ะเปลี่ยนกางเกงค่ะเปลี่ยนกางเกงแล้วใช่ไหมคุณยาย
หาว่าพ่อ
หมาก็
ยังเหรอ
ฮะ เกงยีน
หมา
ใช่ไหมมันมัน
หมาหรอก
มันใช่ตัวนั้นไหม
ยังยิ้มตัวน้อยๆของน้อยๆ
นี่ไงกางเกงยีน
เออ
ผมก็เห็น
นี่แหละสีเดียวกันเลย
มัน เก่งยิ้มตัว
นี่แหละ
เหรอ
สีเดียวกันเลยค่ะ
มันมันจะมีอีกตัวหนึ่งแล้วมันมันอันนี้แหละแต่ว่ามันอยู่ตะกร้าไหนไม่รู้
อีอีอี
ใช่
ยายหาก่อน
อันนี้ใครจะเป็นกางเกงกับป้า พี่เพชรน้องเพชรจ๋า
อี อี อี
เปลี่ยนกางเกงค่ะ
เสียงอะไรอ่ะ
เช็คฮาโลวีนว้าย
อะไรนี่
หลายหมอง
ว้าย
เสียงอะไรอ่ะ
น่าจะอยู่ในตะกร้าอะไรสักอย่างนี่แหละ
เสียงอะไรอ่ะ
เสียงฮาโลวีน
จับอยู่ จับไปจับมาก็หลงลืมเลย
ว้าวเสียงฮาโลวีน โอ้
เขียนให้ดูวิ่งกับพี่มาวินหรอ
ยังไม่ได้ใส่นั่นเหรอ
มันเพิ่งใส่เสื้อเองเมื่อกี้
ยายยังไม่ได้ใส่ บอก
ใส่เสื้อเอง
เก่งนะเก่งมากเลย
ช่วยช่วยเอง
เออใส่เสื้อเอง
ลองเริ่มแม่
อ่ะกางเกงจะใส่กางเกงเองยังไงอ่ะอ่ะใส่ให้ดูหน่อยค่ะ
ขอรองเท้าทำไม
เอามันหลุดค่ะมันหลุดอ่ะให้ใส่เองนะจ๊ะ
ไป
โอ้ยเห็นว่านี่ดึงออกแล้วนี่เพชรน่ะ
อ่ะใส่กางเกงเองยังไงจ๊ะ
ตับหลด
มันเจ็บไหมแบบนี้
<laughs> มันเจ็บแบบนี้ อันไหนแล้วเจ้าบ่เจ็บเนาะแม่
ใส่กางเกงเองสิจ๊ะ
เจ็บเบิดส่วนล่ะ
อ่ะใส่กางเกงเองสิจ๊ะ ถอดรองเท้าก่อนจ้ะถอดรองเท้าก่อนแล้วก็ใส่จ้ะ
กูเลย ใช่
ว้าว
ค่ะ
ใช้โทรศัพท์
โอ้ เก่งจัง
โอ้โหใส่รองเท้าเลย
อ่ะดึงดึงดึงอ่ะเดินเข้าเดินเข้า ดึงขึ้นอีกดึงขึ้นอีกเออดึงขึ้นอีก
ยืนขึ้นหยิบไม่ได้
อ่ะยืนทีนี้ลุกขึ้นยืนลุกขึ้นยืน
จ้า
อ่ะลุกขึ้นยืนแล้วก็ดึงกางเกงขึ้น
ใส่กางเกงในเลยอ่ะ
จึ๊บเอ้ย
ไหวไหว <laughs> ไม่เดี๋ยวไม่ไหวแล้ว
หนึ่ง
สอง
สองสาม
เออยืนค่ะยืนยืนยืน
เอ้ยบุญอ่ะโอ้ยโอ้ยมือกล้องไหม
นี่
ให้ออกไปแล้วนี่
มือกล้องไหม เออ
โอ้ยให้ออกไป
ไม่เอาไผ่ละมือกล้องเออ
โอ
ใส่กางเกงจ้ะ
เอาไปกันผีเหรอ
ไม่มี underwear
ยาย
ไม่มี underwear เลย หืม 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 เอ้ยใส่รองเท้า
ใส่ได้ไหมไหนยืนดูสิ
อ่ะยืนดูสิยืนให้คุณยายดูก่อน
พี่พลอยดูเกงหน่อย
พอยืนดู
วัน
ว้าวเท่มากเลยอ่ะ
two one two three
หนึ่งสองสาม
เอาโทรศัพท์เจ้ามาถ่ายรูปข่อย
ไหน
เฮ้ย
วนไปเปิดอันนี้เลย
ใส่ยังนี่ เต็มแล้วมั้ง
โอ้โห
เออความจำเต็มละ
โอ้พี่ละ
เออพี่ล่า
ไปถ่ายพี่พิมพ์ดิ อะไร
โอ้ย
ให้พี่พลอยด้วยเพชร
เอ้ยถ่ายพี่พลอยด้วย
เพชรใส่พี่พลอยด้วยเพชร
อ่า
อืม
เพชรใส่พี่พลอยด้วยเพชร เพชรใส่พี่พลอย
ก็ขึ้นรถไปก็รับพอดีพี่น้อง รับ
ไหนพี่พิมพ์ยิ้มดิ ขอพี่พิมพ์ยิ้ม
เอ้ ย ยายง่วงนอน
ไหนถ่ายพี่พิมพ์ดิ
โอ้ยวันนี้กินกาแฟ เมื่อนี้ก็ว่ามันเป็น
ไหนมานั่ง
จังสิล่ะ
เอ๊ะกินข้าวไปกินข้าวก่อน
ไหน ไหน ยิ้มยิ้ม
ตากินกาแฟยัง
เฮ้ยกินรอบทางแล้ว
บอ
เป็นร้อยรูปแล้วมั้งไหน กอดกันไหนมาดูดิ
กาแฟไม่ได้กินเฮ็ดก็ต้องงงงงงงอยู่
โอ้ยข่อยคือบ่เห็นเจ้าเห็นหยังวะนี่คือบ่ไปกิน
ป้า
นี่นางตะไคร้ตะคนนี่นี่
ดบ่เฮ็ดพะนะ ข่อยบ่ทันได้ปัดตะเฮียนตรงมือนี่
ไปไหนไปทำอะไรมา ไปทำอะไรมา ฮะ
เล่นเป็นหมดทุกทุกอันเลยอ่ะ รู้ทุกอย่างอยู่
แบ่งหน้าที่กัน
ไหน
กูแดะแดะกูแดะแดะ
ไปใส่เสื้อใส่เสื้อยีนสิลูกไปใส่เสื้อยีนสิคะ
กูแดะ
เสื้อยีนนะ
มามาเปลี่ยนเปลี่ยนชุดก่อนมา
อืมครับพะนะ
ครับจังไหน